คนจริงอั้มพัชราภาเอสุภชัยล่าสุดโทรไปหาแมทภีรนีย์แล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสดราม่าไม่หยุดเลยทีเดียวหลังกระแสการเลิกราของนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาชัยเชื้อและไฮโซพกทำให้สาวแมทภีรนีย์นั้นถูกโยงว่าเป็นมือที่สามเพราะมีการจับมือกันในงานปาร์ตี้จนทำให้รถทัวร์ไปกระหน่ำที่แมทไม่หยุดและหลังจากนั้นแมทภีรนีย์ก็ได้ออกมาบอกว่าได้ติดต่อไปหาอั้มแล้วและอธิบายชี้แจงพร้อมทั้งส่งแชทที่คุยกับไฮโซพกไปให้ดูด้วยและต่อมาเพื่อนของแมทหลายๆคนก็ออกมาปกป้องแมทรวมถึงน้องสาวสงกรานต์ด้วยก็ออกมาปกป้องแมทเช่นกันและต่อมาทำให้กระแสสังคมกลับไปหาที่ฝั่งของอั้มพัชราภาอย่างหนักเหมือนกันชาวเน็ตบางส่วนออกมาฟาดกลับพี่เอให้ขอโทษแมทและเรียกร้องให้อั้มออกมาเคลียร์ประเด็นการเลิกราหรือออกมาพูดอะไรบ้างไม่ใช่ปล่อยให้เพื่อนโจมตีแมททั้งที่ตัวเองเลิกพกแล้วนั่นเองล่าสุดแมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์ IG Story ล่าสุดโดยระบุว่าวันนี้พี่เอและพี่อั้มโทรพ่วงสายผ่านเพื่อนแมทมาเพื่อแสดงความขอโทษค่ะตัวแมทเข้าใจความเป็นไปและไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้นและขอบคุณพี่ๆด้วยที่สุดท้ายแล้วเข้าใจค่ะทั้งนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณที่ช่วยเอามายืนยันความจริงรักทุกคนนะขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นใจและยื่นมือมาช่วยเหลือเป็นพระคุณจากใจค่ะขอบคุณแฟนและครอบครัวค่ะไม่ว่าต้องกระทบแค่ไหนแต่ไม่เคยปล่อยมือขอบคุณทุกคนในโลกออนไลน์ที่ไม่ด่วนตัดสินมีสติและอยู่เคียงข้างกันท้ายสุดขอบคุณทุกๆกำลังใจและความเข้าใจที่ส่งมาแมทได้อ่านทุกอันนะคะครั้งนี้ได้เรียนรู้และเติบโตไปอีกขั้นแล้วเรียกได้ว่างานนี้ได้เคลียร์กันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า